หลายคนอาจจะกำจัดขยะทางการเกษตรและขยะผลไม้อย่างเปลือกกล้วย เปลือกมะนาว หรือมะพร้าว โดยการนำไปฝังกลบ แต่ด้วย biotechnology ของ Upcyde ค่ะ เราแก้ไขปัญหามลพิษที่เกิดจากการฝังกลบนั้น โดยการแปรรูปขยะให้เป็นสินค้าที่สามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะไมค์ก็จะพามาดูตัวอย่างสินค้าค่ะที่ผลิตจากวัสดุที่ทาง Upcyde ทำขึ้นมาค่ะ ก็เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว lounge chair ค่ะ จากขยะจากเปลือกกล้วย แล้วก็ส่วนที่เป็นขยะต่างๆ จากต้นกล้วยนะคะ อย่างเก้าอี้ lounge chair ตัวนี้หนึ่งตัวเนี่ยสามารถลดขยะไปได้มากกว่า หกถึงสิบ กิโลเลย หรือแม้กระทั่งตัวรองเท้าอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งรองเท้าบูทหรือรองเท้าอันนี้เองเนี่ยก็มาจากผลไม้เหมือนกัน นอกเหนือจากในชุมชนแล้วค่ะ เราก็ได้มีการเก็บตัวขยะจากโรงงานแปรรูปผลไม้ต่างๆ แล้วก็นำขยะตรงนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ จริงๆ แล้วจุดเริ่มต้นของ Upcyde อะค่ะ เราไปเจอปัญหาเรื่องขยะผลไม้ แล้วก็ขยะการเกษตรต่างๆ ในทั่วทุกที่เลยในประเทศไทย เราก็เลยลองมาดูว่าเออถ้าขยะตรงเนี้ยมันสามารถทำให้เกิดประโยชน์อีกครั้งหนึ่งอะมันน่าจะดีเนาะ นอกจากจะลดขยะได้แล้วเนี่ยมันยังเป็นวัสดุจากธรรมชาติค่ะ ที่มันสามารถย่อยสลายได้ตามกาลเวลาด้วย ที่ lab ของเราค่ะ มีการ process ตัวขยะตรงนี้เนาะทำให้มันแห้งแล้วก็ดึงส่วนที่มันสามารถใช้ได้อะค่ะจากผลไม้แต่ละชนิด ซึ่งใน process ตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นตัว biotechnology ที่เราคิดค้นขึ้นมาด้วยว่าจะต้องทำยังไงให้มันสามารถเป็นวัสดุได้ ตอนนี้ค่ะ Upcyde เราก็มีการจำหน่ายช่องทางออนไลน์ แล้วก็เว็บไซต์ของ Upcyde เป็นหลัก รวมไปถึงช็อปในต่างประเทศด้วยค่ะ ที่ตอนนี้เรามี partner ที่สนใจเข้ามาติดต่อเราแล้วในเบื้องต้นด้วยค่ะ ลูกค้ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะให้ความสนใจในเรื่องของการเลือกใช้วัสดุเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าทุกคนตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมมากขึ้น มันไม่ใช่แค่การทำธุรกิจเพื่อจะสร้างกำไรอย่างเดียว แต่เราอยากทำธุรกิจที่มันยั่งยืน เป้าหมายของเราตั้งแต่วันแรกที่เราทำธุรกิจเลยค่ะ หรือเราอะให้ความสำคัญในเรื่องของ Sustainable Development Goal อะที่เราจะสามารถแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องความยั่งยืนของคุณภาพชีวิตของมนุษย์ไปด้วยกันค่ะ